อันนี้คือโจทย์ข้อที่ 4 นะคะ โจทย์ข้อที่ 4 กำหนดโจทย์กำหนดให้ค่า gauge pressure เป็น 4 เซนน้ำ แล้วก็ให้ค่า A เป็น 50 เซนติเมตรกำลังสอง ข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อที่ 3 นะคะ เราจะใช้สูตรเป็น P เท่ากับ rho GH แต่ว่าเราจะใช้ค่า rho เป็นของน้ำก็คือ 1,000 แล้วก็คูณไปกับค่า G คือ 9.8 แล้วก็ height ก็คือ 0.04 แล้วพอเราคิดเลขก็จะได้ P เท่ากับ 392 นิวตันต่อตารางเมตร หลังจากนั้นเราก็มาใช้สูตร P เท่ากับ F ส่วน A หรือเขียนได้เป็น F เท่ากับ P คูณกับ A นะคะ ก็จะได้เป็น F เท่ากับ 392 คูณด้วย 50 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 อันนี้ก็เหมือนข้อที่แล้วเลยค่ะ คือเราเปลี่ยนหน่วยจากเซนติเมตรกำลังสองเป็นเมตรกำลังสอง พอคิดเลขออกมาก็จะได้ค่า F เท่ากับ 1.96 นิวตันค่ะ